ถ้าอยากให้แรงก็จะแรงก็จะแรงให้สุดได้ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นเขาเข้าใจแบบในข่าว แล้วเบียร์โทรไปหลายรอบแล้ว เขาไม่รับสาย เขารู้อยู่แก่ใจว่า เหตุการณ์จริงอะ มันไม่ได้เป็นอย่างในข่าว จากที่ตอนนี้ทุกคนอะ เห็นดราม่าเนาะเห็นแชทเห็นอะไรหลายๆหลายอย่างทีเนี้ยเบียร์สงสัยอยู่อย่างนะ เรื่องอะ มันมีแค่ สามคน ทุกคนรู้อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ เบียร์สงสัยว่าทำไมพี่แอนถึงเอาแชทไปโพสต์แต่ปิดชื่อคนอื่น แต่เปิดชื่อตัวเองอ่ะอันนี้แล้วนะหนึ่งปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง แล้วมีอะไรทำไมสุดท้ายแล้วอ่ะไม่โทรมาคุยกัน อ่ะแล้วนะเบียร์รู้สึกว่าทุกคนก็ด่าด่าด่าแต่เบียร์ไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์ เบียร์จะโทรหาเขา ให้ทุกคนเห็นไปเลย เดี๋ยวเรามาเคลียร์กัน แล้วเบียร์โทรไปหลายรอบแล้ว เขาไม่รับสาย เขารู้อยู่แก่ใจว่า เหตุการณ์จริงอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างในข่าวหรือเพจไหนโพสต์ เบียร์ถามหน่อยว่าเขาไม่คิดจะออกมา แก้มันบ้างเลยหรอ เขาเอาแต่สิ่งที่เขาอยากให้ทุกคนรู้รู้สึกอ่ะ เขาอยากจะปะทุมันปะทุมันสิ่งที่ทุกคน คิดว่า มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เขารู้อยู่แก่ใจนะ ว่ามันคืออะไรเขาไม่พูดเขาไม่ออกมาแก้ แต่ไม่ออกมาแก้ไม่พอแต่เอาแชท ที่ตัวเองอยากให้คนอื่นเห็นน่ะ ไปโพสต์ปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง อันนี้เบียร์สงสัย เบียร์มีคำถามอยากทราบ ไม่รับเนี่ยแชทมันอะแชทมันมีจริงๆนะคือ เบียร์ถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นอะเขาเข้าใจแบบนั้น ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นเขาเข้าใจแบบในข่าว ทำไมถึงไม่ออกมาแก้อะไร ไหนพี่มาพูดความจริงเรามาพูดความจริงกันนะ เออถ้าอยากให้แรงก็จะแรงก็จะแรงให้สุดได้ ในข่าวเนี่ยมันแรงมากนะทุกคน มันไม่ธรรมดานะ เรามาคุยกัน